สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tasanook24 วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสเรื่องราวที่หลายคนพูดถึงในตอนนี้เรื่องของ จ๊ะนงผณี นักร้องสาวตัวแม่ผู้เป็นที่รักของแฟนคลับทั่วประเทศกับจุดยืนที่ทำให้เธอไม่เพียงเป็นศิลปิน แต่ยังเป็นแบบอย่างที่น่าชื่นชม ลองจินตนาการดูนะครับคุณกำลังอยู่บนเวทีร้องเพลงต่อหน้าผู้คนนับร้อยแต่แล้ว มีใครสักคนเดินเข้ามาพร้อมกับเงินก้อนใหญ่ในมือและขอให้คุณทำบางสิ่งที่ท้าทายศักดิ์ศรีของคุณ คุณจะทำอย่างไร สำหรับจะเธอเลือกตอบกลับด้วยไหวพริบและคำพูดที่สะท้อนตัวตนและคุณค่าที่เธอยึดมั่น เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการปฏิเสธเงินแต่เป็นบทเรียนเรื่องการเคารพกันในสังคม เตรียมตัวให้พร้อมครับเพราะสิ่งที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังต่อไปไม่ได้มีแค่ความบันเทิงแต่ยังมีสาระสำคัญที่ทุกคนควรจดจำไปเริ่มกันเลยครับ เรื่องนี้เริ่มต้นจากเหตุการณ์ธรรมดาที่กลายเป็นประเด็นที่น่าคิดในคอนเสิร์ตหนึ่ง จ๊ะนงผณีนักร้องสาวผู้เป็นที่รักของแฟนเพลงถูกลูกค้าคนหนึ่งเสนอเงิน 5,000 บาท เพื่อให้เธอดื่มเหล้าพียวยวแบบเต็มแก้วเป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับแต่สำหรับจ๊ะมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินมันเป็นเรื่องของการรักษาศักดิ์ศรี และการส่งสารสำคัญถึงสังคม แทนที่จะยอมทำตามเธอเลือกที่จะตอบกลับด้วยไหวพริบที่ทำให้ทุกคนในงานเงียบกริบกินเองสิเดี๋ยวฉันโอนให้ 10,000 จะพูดพร้อมรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความมั่นใจแต่ข้อความที่เธอต้องการสื่อออกไปนั้นชัดเจนยิ่งกว่าเธอย้ำว่าเงินสำคัญก็จริงแต่การให้เกียรติซึ่งกันและกันสำคัญยิ่งกว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เหตุการณ์หนึ่งในงานคอนเสิร์ตแต่มันกลายเป็นบทเรียนชีวิตที่มีความหมายสำหรับทุกคนเรื่องราวนี้สะท้อนให้เราเห็นว่า เราควรยืนหยัดเพื่อคุณค่าของตัวเอง และไม่ยอมลดศักดิ์ศรีเพื่อแลกกับอะไรก็ตาม เรื่องราวของจ๊ะนงผณีเริ่มต้นในค่ำคืนหนึ่งที่ควรจะเป็นค่ำคืนแห่งความสุขและเสียงเพลงคอนเสิร์ตเต็มไปด้วยผู้คนที่มาด้วยความตื่นเต้น เธอกำลังแสดงบนเวทีร้องเพลงโปรดของแฟนๆอย่างสนุกสนานแต่แล้วความสนุกต้องชะงักลงเมื่อมีชายคนหนึ่งในกลุ่มผู้ชมเดินตรงมายังหน้าเวที ในมือของเขาถือแก้วเหล้าเพียวๆขนาดใหญ่ใบหน้าของเขาดูมั่นใจว่า ข้อเสนอนี้จะทำให้เขากลายเป็นจุดสนใจของงานเขายื่นแก้วให้พร้อมพูดขึ้นว่ากินให้หมดนี่ฉันให้ 5,000 บาท นี่คือจุดเริ่มต้นของสถานการณ์ที่ดูเหมือนเป็นการทดสอบขีดจำกัดของจะไม่ใช่แค่ในฐานะศิลปินแต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเธอปฏิเสธอย่างสุภาพว่าไม่ไหวค่ะคุณพี่มันเยอะเกินไป แต่ชายคนนั้นกลับไม่พอใจ และเริ่มเพิ่มแรงกดดันมึงจะกินไหม 5,000 นะเสียงตะคอกทำให้บรรยากาศในงานเปลี่ยนไปทันที แทนที่จะหวาดกลัวหรือยอมแพ้จะเลือกที่จะทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเธอหยุดร้องเพลงหยิบไมค์ขึ้นพูดต่อหน้าทุกคน มึงกินสิกินให้หมดเดี๋ยวฉันโอนให้10,000 คำพูดนี้ไม่เพียงทำให้ชายคนนั้นอึ้งแต่ยังส่งข้อความที่หนักแน่นไปยังทุกคนในงานว่าการให้เกียรติและศักดิ์ศรีของคนสำคัญที่สุด เหตุการณ์นี้จบลงด้วยความเงียบงันและความประทับใจในความกล้าของจ๊ะเธอไม่เพียงแค่ปกป้องตัวเองแต่ยังแสดงให้เห็นว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไม่ถูกบังคับหรือถูกทำให้รู้สึกด้อยค่าจากใครก็ตาม การตอบสนองของจ๊ะในเหตุการณ์นี้แสดงถึงความเฉลียวฉลาดและการจัดการสถานการณ์ที่น่าชื่นชม เธอไม่ได้ตอบโต้ด้วยอารมณ์หรือความโกรธแต่เลือกที่จะใช้ความมั่นใจและไหวพริบในการตอบกลับเป็นการสะท้อนถึงตัวตนที่มั่นคงของเธอในฐานะศิลปินและมนุษย์คนหนึ่ง ตอนที่ลูกค้าพูดด้วยน้ำเสียงกดดันว่า มึงจะกินไหม 5,000 นะ จะไม่ได้หวาดกลัวหรือเสียอารมณ์แม้แต่น้อยแต่เธอเลือกที่จะหยุดการแสดงแล้วพูดด้วยความเด็ดขาดแต่ยังมีอารมณ์ขัน มึงกินสิกินให้หมดเดี๋ยวฉันโอนให้ 10,000 คำพูดนี้ไม่ใช่แค่การเอาคืนแต่มันเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งจะกำลังสื่อสารว่า เธอไม่เพียงแต่ไม่ยอมถูกบังคับแต่ยังพลิกสถานการณ์กลับมาให้ผู้ที่พยายามลดค่าของเธอต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริง การตอบโต้ในลักษณะนี้เป็นการสร้างเส้นแบ่งที่ชัดเจนว่าอะไรที่เธอรับได้และไม่ได้ และมันสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างแท้จริงเธอแสดงให้เห็นว่าการปฏิเสธไม่ใช่การเสียมารยาทแต่เป็นสิทธิที่ทุกคนมีที่จะปกป้องตัวเอง อีกทั้งการที่เธอยืนหยัดท่ามกลางสายตาของผู้ชมหลายร้อยคนในงานและแฟนคลับอีกนับไม่ถ้วนที่ติดตามเธอบนโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่แท้จริงเธอไม่เพียงแต่ยืนหยัดเพื่อศักดิ์ศรีของตัวเองแต่ยังส่งต่อบทเรียนที่สำคัญให้กับทุกคน การให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นพื้นฐานที่ทุกคนควรปฏิบัติ เมื่อเปรียบเทียบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับจ๊ะนงผณีกับกรณีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้เงินเพื่อกดดันหรือบังคับผู้อื่น จะพบว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ในสังคมไม่ว่าจะเป็นในโลกของความบันเทิงการทำงานหรือแม้กระทั่งชีวิตประจำวันคนจำนวนไม่น้อยต้องเผชิญกับแรงกดดันในรูปแบบต่างๆที่ทำให้พวกเขาต้องเลือกระหว่างเงินหรือศักดิ์ศรีตัวอย่างหนึ่งที่สามารถนำมาเปรียบเทียบได้คือเหตุการณ์ที่น้องแบงค์เลสเตอร์นักดนตรีหนุ่มผู้เสียชีวิตจากการถูกกดดันให้ดื่มสุราอย่างหนักเพื่อแลกเงินในงานเลี้ยงเปิดร้านที่จังหวัดจันทบุรีกรณีนี้เป็นตัวอย่างที่น่าสลดใจของผลกระทบที่เกิดขึ้นเมื่อคนหนึ่งไม่สามารถปฏิเสธได้หรือถูกบีบคั้นจนไม่มีทางเลือก ในทางกลับกันการตอบสนองของจ๊ะนงผณีกลับเป็นตัวอย่างที่น่ายกย่องของการตั้งมาตรฐานในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันเธอไม่ได้เพียงแค่ปฏิเสธแต่ยังสื่อสารด้วยความกล้าที่จะยืนหยัดเพื่อศักดิ์ศรีของตัวเองโดยไม่หวั่นเกรงต่อการวิพากษ์วิจารณ์ นอกจากนี้เราอาจมองไปที่สถานการณ์ในระดับนานาชาติ เช่น กรณีของนักกีฬาหรือคนดังที่เผชิญกับแรงกดดัน จากผู้สนับสนุน หรือสปอนเซอร์เพื่อทำสิ่งที่ขัดกับค่านิยมส่วนตัวบางคนเลือกที่จะทำตามเพื่อผลประโยชน์ทางการเงิน แต่บางคนเลือกที่จะยืนหยัดในหลักการของตัวเองแม้จะต้องเผชิญกับผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์ สิ่งที่ทำให้จ๊ะแตกต่างคือวิธีที่เธอจัดการกับสถานการณ์อย่างชาญฉลาด เธอไม่ได้หลีกเลี่ยงความขัดแย้งแต่เลือกที่จะตอบกลับอย่างมีชั้นเชิง และสร้างบทเรียนให้กับผู้คนเธอกลายเป็นต้นแบบของการยืนหยัดเพื่อคุณค่าที่แท้จริงในสังคมที่มักให้ความสำคัญกับเงินมากกว่าความเคารพ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องราวของศิลปินผู้ยืนหยัดเพื่อศักดิ์ศรีของตัวเองเท่านั้น แต่ยังแฝงไปด้วยบทเรียนทางศีลธรรมที่สำคัญ ซึ่งทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ บทเรียนแรกคือเรื่องของการปฏิเสธเมื่อจำเป็น หลายครั้งในชีวิตเราอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่รู้สึกไม่สบายใจ หรือถูกกดดันให้ทำสิ่งที่ขัดกับค่านิยมของเราเองการตอบสนองของจ๊ะในเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าการปฏิเสธอย่างชัดเจนไม่ได้เป็นการเสียมารยาทแต่เป็นการปกป้องตัวเองจากการถูกลดค่า บทเรียนที่2คือ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน จะได้เน้นย้ำผ่านคำพูดของเธอว่าการสนุกสนานในงานหรือความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรนั้นเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทุกฝ่ายให้เกียรติกันการบังคับหรือกดดันใครให้ทำสิ่งที่พวกเขาไม่สบายใจไม่เพียงแต่ลดคุณค่าของพวกเขาแต่ยังสะท้อนถึงการขาดความเคารพในตัวเราเองด้วย บทเรียนที่3คือ ความสำคัญของศักดิ์ศรีเหนือเงิน จะแสดงให้เห็นว่าแม้ว่าเงินจะสำคัญในชีวิตแต่มันไม่ควรมาเป็นข้อแลกเปลี่ยนกับศักดิ์ศรีหรือความสงบสุขในจิตใจของเราการปฏิเสธข้อเสนอที่ดูเหมือนน่าสนใจในทางการเงิน อาจเป็นการปกป้องคุณค่าในระยะยาวที่มีความหมายยิ่งกว่า สุดท้ายนี้คือ การเป็นตัวอย่างให้ผู้อื่น จะไม่ได้เพียงแค่ทำเพื่อตัวเองแต่เธอได้แสดงถึงความรับผิดชอบต่อแฟนคลับและสังคมในวงกว้างเธอพิสูจน์ให้เห็นว่าการยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องนั้นมีพลังมาก พอที่จะสร้างแรงบันดาลใจและเปลี่ยนแปลงมุมมองของคนอื่นๆได้เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวในโลกบันเทิง แต่ยังแฝงไปด้วยคุณค่าทางการศึกษาในหลายมิติ ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตส่วนตัวและสังคมโดยรวม อย่างแรกคือ การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ การตอบสนองของจ๊ะในสถานการณ์ที่กดดันแสดงให้เห็นถึงการใช้คำพูดที่ชาญฉลาด และตรงไปตรงมาเธอไม่ได้ตอบโต้ด้วยอารมณ์แต่ใช้การพูดที่มีน้ำหนัก และมีความคิดซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของการสื่อสารในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ต่อมาคือการสร้างความตระหนักเรื่องสิทธิส่วนบุคคล สิ่งที่จะทำคือการเน้นย้ำว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่เหมาะสม โดยไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้คนในการยืนหยัดเพื่อสิ่งที่พวกเขาเชื่อ อีกแง่มุมหนึ่งคือ การส่งเสริมวัฒนธรรมความเคารพ สังคม ที่ให้ความสำคัญกับความเคารพ ซึ่งกันและกัน จะเป็นสังคมที่น่าอยู่มากขึ้น การกระทำของจ๊ะในครั้งนี้ทำให้เราได้ตระหนักว่าการสร้างความสนุกสนานไม่ได้หมายความว่า เราต้องละเลยศักดิ์ศรีของผู้อื่น นอกจากนี้ยังมีบทเรียนเรื่อง การบริหารภาพลักษณ์ และความน่าเชื่อถือในที่สาธารณะ ในฐานะที่เธอเป็นศิลปินจะเข้าใจดีว่าการกระทำของเธอมีผลกระทบต่อแฟนคลับ และคนอื่นๆ เธอจึงเลือกที่จะสร้างตัวอย่างที่ดีด้วยการตัดสินใจที่มีจริยธรรม และเป็นมืออาชีพ สุดท้ายคือ การเรียนรู้จากสถานการณ์เพื่อพัฒนาตัวเอง เหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างของการนำสถานการณ์ในชีวิตจริงมาวิเคราะห์เพื่อสร้างความเข้าใจ และเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ในอนาคตอย่างมีประสิทธิภาพ ในที่สุด เราเห็นว่าเหตุการณ์ที่ Jah Nongpanee เผชิญไม่ใช่แค่เรื่องราวส่วนตัวของเธอ แต่ยังเป็นบทเรียนที่สามารถสอนเราเกี่ยวกับการยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องการให้เกียรติกันและกัน และการปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองในทุกสถานการณ์ ทุกการกระทำของเราล้วนมีผลกระทบต่อผู้อื่น และการแสดงออกถึงความเคารพในตัวเอง และผู้อื่นนั้นสำคัญยิ่งกว่าเงิน หรือผลประโยชน์ใด ๆ ในโลกนี้ หากคุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องราวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Tasanook24 เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ และวิดีโอที่มีทั้งสาระและความบันเทิงที่เราพร้อมจะนำเสนอให้กับคุณ มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Tasanook24 และร่วมพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นสำคัญที่คุณสนใจในคอมเมนต์ด้านล่างอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกอัปเดตที่เรามีให้กับคุณครับ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ